แม่ค้าคะเคที่ดอเซรั่มกันแดดตัวนี้มีแบบซองไหมคะ
ไม่มีหรอกมีแต่แบบหลอดนี่แหละเอาไปใช้เถอะ
หนูยังไม่เคยใช้อยากได้แบบซองไปลองก่อนนะคะ
ทั้งกันแดดทั้งปรับผิวกระจ่างใสใช้ดีขนาดนี้จะมาลองแบบซองทำไม
หนูกลัวมันเหนียวอะค่ะ
ไม่เหนียวหรอกมันเป็นเซรั่มกันแดดเนื้อบางเบาจะมาเหนียวได้ยังไง
แม่ค้าครับ กันแดด เค เอ มีแบบซองไหม
มีแต่สุดหล่อเอากี่ซองจ๊ะ
เอาสองซองครับ
เอาซองเดียวไปใช้ก่อนมันหมดค่อยมาซื้อใหม่นานๆทีจะมีผู้ชายหล่อๆมาเข้าร้านจะได้มาซื้อบ่อยๆให้เจ๊กระชุ่มกระชวย
งั้นเอาซองหนึ่งครับ
ได้จ้ะสุดหล่อ
เธอเดี๋ยวขอดูนิดก่อน
ได้สิทางนั้นเลย นี่หล่อนลิปเมลินดาที่เธอได้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่เลยนี่แหละเขาบอกว่าเป็นลิปติ้นเนื้อนุ่มเหมือนบัตตี้ครีม
บัตเตอร์ครีมอย่าไม่ใช่บัตตี้ครีม
เด็กพวกนี้หัวเราะเสียงดังไม่มีมารยาท
ร้านนี้มีตัวทดลองเลยเหรอฉันจะลองทาดู เป็นไงหล่อนฉันสวยไหม
สวยมากเลยอะเหมือนครูกายแก้วเลย
หัวเราะเสียงดังอีกแล้วแบบนี้ต้องจัดการ
เธอทาเบอร์ศูนย์สามหรอเหมาะกับเธอดีนะ
ใช่ฉันจะเอาสีนี่แหละฉันชอบ
นี่พวกหนูหัวเราะเบาๆหน่อยฉันไม่มีสมาธิเลือกแฟบ
ขอโทษค่ะคุณป้า
ฮะ มิทีน
เอ๊ะ
ว้ายตายแล้วหญิงแม่
ลูกมาทำอะไรที่นี่แล้วทำไมต้องทาปากสีชมพู
ผมพาแฟนมาซื้อเครื่องสำอางครับ
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วลูกทาปากสีชมพูทำไม
มิทีนเขาลองลิปให้หนูค่ะเขาเป็นแฟนที่ดีมากเลยนะคะทำเพื่อหนูทุกอย่างเลย
โอ๊ยงั้นก็แล้วไปอย่าเสียงดังกันนะลูกเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับแม่ เฮ้ยเกียบแล้วสนี
ข่าวออกจะดังขนาดนั้นแล้วเราจะเปิดร้านต่อได้ยังไงแต่ถ้าเราไม่เปิดร้านต่อเราก็จะอดตายเงินก็ไม่มีหนี้ก็ยังไม่จ่ายนางชมพู่ก็จะมายึดร้านฉัน ทำไงดี
แม่ค้าคะกาเนเย่ไมเซล่าขวดสีชมพูเหมาะกับผิวแบบไหนคะ
เออ เหมาะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ใช่เจนิวที่เป็นข่าวลวงโลกหรือเปล่า
เออไม่ใช่นะคะคุณคุณจำคนผิดแล้วค่ะ
เออฉันคงจำคนผิดจริงๆนั่นแหละข่าวดังลวงโลกขนาดนั้นคงไม่มีหน้ามานั่งขายของแบบนี้หรอก
สวัสดีครับ ใช่ร้านเจนิวไหมครับ
คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตำรวจ
ทางเราได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่าเจนิวมีการหลอกลวงเงินประชาชนรวมความเสียหายประมาณหนึ่งล้านบาทจึงได้มีการออกหมายเรียกให้เจนิวไปสอบปากคำที่โรงพักครับ
ฉันไม่ใช่เจนิวนะฉันฉันฉันเป็นแค่พนักงานเจนิวไปต่างประเทศ
นี่แหละค่ะเจนิวลวงโลกตัวจริงเสียงจริง
ยายชมพู่ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจฉันไม่ใช่เจนิวคุณอย่าไปเชื่อมันนะคะ
เลิกโกหกได้แล้วยังไงเธอก็ไม่รอดจับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
อย่าขืนเจ้าหน้าที่พนักงานครับ
ฉันไม่ไป
ขอความร่วมมือด้วย
ปล่อยฉันนะฉันไม่ไป
เดี๋ยวก่อนเอากุญแจร้านมาต่อไปร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
อะไรนะไม่จริงไม่ไม่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นี่แหละผลกรรมสำหรับคนที่อยากรวยทางลัด
พี่แม่สั่งน้ำให้เนี่ยหิวน้ำอยากกินน้ำเย็น
ฮะ มันหาเมียขึ้นหน้าดำสิลูก
เจใส่งาน ตากแดดซุมือเลย
เอาเอา เอามากหนาแตงกวาไปใส่ได้แม่สิซื้อให้ใส่ดีก็ยังงี้เด้มากหนาของเบบี้ใบขั้นตากแดดมาหลายๆนี่ใส่เลยมันสิซอยปลอบประโลมผิว
เป็นแต่ใส่ได้ไหมแม่
บ่ได้รับแบบนี้เจนี่ถึงสิมาใส่เฮาทำงานถึงสิมาใส่เฮาไปตัวคนนี่แบบนี้บ่ได้แล้ว
ใจเฮ็ดจังไดล่ะแม่
ต้องจัดการ
วันนี้ให้ยายพรแกล้งเป็นลมในร้านดีกว่า
เจ๊คะพี่กับมิทีนจะลาออกจะไปกรีดยางที่บ้าน
ลาออกไม่ได้ ตอนนี้คนกำลังสงสารกำลังโอนเงินมาช่วยเหลือตั้งเยอะ จะลาออกได้ยังไง
เจ๊สร้างเรื่องว่าพี่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียวพี่ไม่อยากเป็นเครื่องมือให้เจ๊โกหกใครอีกแล้ว
เจ๊ไม่ให้ออก
ถ้าไม่ให้ออกเจ๊เตรียมตัวโดนแฉได้เลย
คิดจะแฉฉันเหรอ ก่อนที่จะแฉฉันอะหาโทรศัพท์ที่มันกล้องชัดกว่านี้หน่อยได้ไหม ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็อย่าคิดที่จะหักหลังฉัน เพราะถ้าโดนแฉขึ้นมาพวกเธอสองแม่ลูกก็มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
เจ๊กลับก่อนนะคะเลิกงานแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมถ่ายตอนกินข้าวกับน้ำปลาส่งมาให้เจด้วยนะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยเจ๊ลวงโลก นี่มันเรานี่
เจ๊นิวอยู่ร้านไหม
อยู่ข้างในค่ะ
นิว
ชมพู่เธอกลับมาจากต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ฉันกลับก่อนกำหนดเพราะฉันต้องกลับมาตามหนี้
ก็ช่วงนี้มันขายของไม่ดีอ่ะ
ฉันจะไม่ฟังข้ออ้างอะไรของเธออีกแล้ว ฉันให้เวลาเธออีกแค่หนึ่งเดือน ถ้าไม่ได้ร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
ฉันจะต้องให้สองแม่ลูกนั้นมาเรียกคะแนนความสงสารให้มากกว่านี้ฉันจะได้มีเงินไปใช้หนี้ พี่พรมิทีนตามเจเข้าไปในร้านหน่อย
ครับเจ๊
ทุกคนคะวันนี้ที่เจมาไลฟ์เจมีข่าวร้ายจะมาแจ้งค่ะตอนนี้พี่พรป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ไอสิ พี่พรโอเคไหมคะไม่เป็นไรนะคะเจ๊ก็ช่วยค่ารักษาหมดไปหลายแสนแล้วค่ะน้องมิทีนเขาก็ไม่อยากจะรบกวนเจ๊ค่ะเขาก็เลยจะมาไลฟ์ขายของหาเงินค่ารักษาให้คุณแม่นะคะ
ตัวนี้เพียวดิก้าดากอนบัตช่วยเรื่องลดรอยสิวครับผมอุดหนุนช่วยผมกับแม่ด้วยนะครับ
โหคนกดสั่งมาเยอะเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนพี่พรจะได้มีเงินไปรักษาจะได้มีเงินจะได้อยู่กับพวกเรานานๆนะคะเสื้อตัวละร้อยจ้าแวะดูก่อนได้นะจ๊ะ
ครับ
ตายแล้วทำไมตัวร้อนจี่เลย
เนียวเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
คุณมิทีนลูกฉันตัวร้อนจี่เลยค่ะสงสัยจะเป็นไข้
งั้นผมพาไปหาหมอนะ
แต่ฉันไม่มีเงินค่ะ
งั้นผมจัดการเองครับ
ขอบคุณนะคะคุณมิทีนที่พาลูกฉันมาหาหมอ
จากนี้ไปผมขอดูแลคุณกับลูกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจ
ผมเต็มใจครับไม่เป็นไรครับ นิว ผมไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะ
ขอบคุณนะที่เปิดร้านเสื้อผ้าให้ฉันแล้วก็ดูแลฉันกับลูกดีขนาดนี้
ผมทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อคนที่ผมรักครับนี่อะไรอ่ะ
เอ่อตุ๊กตาของพ่อเธอค่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ คุณมีผมแล้วลืมอดีตไปได้เลย
ลูกใครเนี่ยหน้าเหมือนเราตอนเด็กเลย
อาเธอร์ เต๋า
นิวนิวนี่ลูกของเราใช่ไหม
นิวครับพาลูกไปกินข้าว อาเธอร์เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
เรากลับมารับเธอกับลูกแล้วตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วนิว
เราอดทนรอเธอมาตั้งกี่ปีเธอรู้ไหมเรากับลูกลำบากแค่ไหน
ก็นี่ไงเราไปสร้างตัวเพื่อจะมาดูแลเธอกับลูกแล้วไง
ตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่กับคุณมิทีนแล้ว
เธอไม่รักเราไว้หรอทำไมเธอถึงไม่รอเราเลยอ่ะ
มันสายเกินไปแล้ว
เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊คะเจ๊ เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมียวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเนี่ยพร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจ๊สิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะ ทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โอ้ หืมเส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
เอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยรับรองสุกทุกอย่างเติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีกและขั้นตอนสำคัญเทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อนเขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหนเห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคนเอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยรอห้านาทีเปิดออกมาสุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไง รู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืม อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ แม่ขอเงินหน่อยจะไปช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์เนมคลายเครียดสักสองสามชิ้น
จ้าจ้าลูกเอาบัตรไปรูดเอาเลยนะ
แม่ทำไมบัตรมันรูดไม่ได้สักใบเลยมันเป็นอะไร
นิวตอนนี้บ้านเราไม่มีเงินแล้วลูกของก็ไม่ได้ขายแถมร้านก็กำลังจะเจ๊งลูกก็มาใช้ตังเปลืองทุกวันอีกแม่ว่าหนูไปหางานทำให้ลูกไม่งั้นเราอดตายกันแน่เลย
สวัสดีค่ะเจ๊
ทำไมไม่ใส่ยูนิฟอร์มพนักงาน
หนูไม่อยากใส่หนูไม่ชอบมันเชย
นิวเวลาทำงานเอากระเป๋าไปวางไว้ก่อนก็ได้นะ
เจ๊รู้ไหมว่ากระเป๋าหนูใบเท่าไหร่ถ้ามันหายมาเจ๊จะรับผิดชอบไหม
ด้านหลังมีล็อกเกอร์และที่นี่ไม่มีขโมย
หนูไม่วางแล้วเจ๊ก็ไม่ต้องมาสั่งหนูไม่ชอบให้ใครมาบังคับ
ถ้างั้นเธอก็แบกไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเอาของมาเติมทำให้มันเรียบร้อยด้วยล่ะ
แม่ฉันยังไม่เคยสั่งฉันขนาดนี้เลย
นิวพื้นเปื้อนไปเอาไม้ถูมาถูซิ
อะไรอีกเนี่ยยายเจ๊เนี่ย คะเจ๊
พื้นมันเปื้อนไปเอาไม้ถูมาถูพื้น
อ้าวก็ให้แม่บ้านทำสิ
ที่นี่ไม่มีแม่บ้านจ้ะพนักงานทุกคนต้องช่วยกัน
หนูไม่ทำตั้งแต่เกิดมาแม่หนูยังไม่เคยใช้หนูทำงานบ้านสักครั้ง
ถ้าเธอไม่ทำฉันจะหักเงินเธอเอาไปถู
แม่
ใครใช้ลูกฉันถูพื้น
ฉันเองมีปัญหาอะไร
ฉันเลี้ยงลูกมายังไม่เคยให้ลูกทำงานบ้านเลย
มาทำงานก็ต้องทำตามที่นายจ้างบอกแล้วเป็นอย่างนี้ลูกเธอจะไปทำงานที่ไหนได้
เธอเนี่ยมันใจร้ายใจดำเกินมนุษย์ใช้ลูกน้องเยี่ยงทาส
ถ้าเธอจะพูดแบบนี้เธอก็เอาลูกเธอกลับไปเลยให้ทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่างที่ไหนเขาจะรับก็เชิญไปเลย
ฉันก็ไม่ให้ลูกฉันทำงานกับเธอหรอกไปลูกกลับบ้าน
นี่แหละนะเขาบอกว่าพ่อแม่รังแกฉัน
ผักสดๆจ้าผักสดๆผักสดๆปลูกเองปลอดสารพิษนะจ้าเหลือกำสุดท้ายแล้วจ้า นิวมองอะไรลูก
มองดูเสื้อผ้าหน่อยยายใส่แต่เสื้อผ้าที่คนบริจาคมาอยากใส่สวยๆบ้าง
อ่ะวันนี้ยายขายผักได้ห้าสิบบาทอยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกเอาลูกไป
ขอบคุณจ้ะยาย
วิตัวนี้น่ารักนะเหมาะกับน้องมากเลย
ตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า
ปกติตัวนี้ร้อยเก้าเก้าแต่ว่าพี่ให้น้องพิเศษเลยร้อยห้าสิบบาท
เอองั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวนิวได้ตัวไหนล่ะลูก
ไม่ได้เลยยายมันมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ
เอ้าแล้วไม่พอเหรอห้าสิบบาทงั้นเอาไปอีกห้าสิบยายมีอยู่ห้าสิบบาท
ไม่เป็นไรหรอกยายเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า
หนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสนใจมาทำงานกับพี่ไหมพี่กำลังหาพนักงานพอดีเลย
สนใจค่ะยายหนูจะมีงานทำแล้ว
นิวเดี๋ยวนิวอยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊จะไปไล่ขายเสื้อผ้า
ค่ะเจ๊
วันนี้มาพบกับแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานเซตสามชิ้นนะคะ มีทั้งหมดห้าสีนะ สีชมพู สีขาว เอ้ยนิว วันนี้ยอดขายปังมากเลย เจ๊ไรได้ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบ้าน หมายถึงขายได้พันชุดเหรอคะเจ๊
ใช่แล้ว เตรียมแพ็คของกันได้เลย
ยาย หนูจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ได้สิ ได้สิ มารับเสื้อผ้ากับเจ๊ไปไลฟ์ขายได้เลย เดี๋ยวเจ๊คิดราคาส่งให้
ตัวนี้เป็นเอ่อกางเกงสีน้ำตาลค่ะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ขายได้กี่ตัว
ขายไม่ได้สักตัวเลยยาย ไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไรลูก วันนี้ไม่มีวันหน้าก็มี คนเรามันต้องสู้ สู้เท่านั้นห้ามถอย
ห้าสิบตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนดู ห้าพัน คนนะคะ พรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยา
นิว
ย